ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีค่ะ ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อเราจะเข้าหาเขายังไงรูปแบบไหนดีนะ โดยการอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ General Reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการไลชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกปล่อยออกมาในทุกๆ week อยู่แล้วนะคะ ช่องเราก็จะมี Pick a Card Pick a Deck Pick a Store Pick a Mat แล้วก็ตัวของจากราศีแต่ละธาตุก็จะมีให้อัปเดตให้ทุก week อยู่แล้วนะคะ วันนี้การอ่านไพ่ของโอ๊ตก็จะมีการเลือกไพ่ดังต่อไปนี้อ่ะโอ๊ตจะขึ้นเบอร์ชาร์ตให้ ให้คุณเลือก card ค่ะ <coughs> 3ใบนี้สีที่คุณชอบนะคะ แล้วก็มาดูเอาว่าคุณจะ คนเข้าหาเขายังไง ให้คุณตั้งจิตให้มั่นนะคะ ตั้งจิตให้ดีๆ ระลึกถึงคนที่คุณแอบชอบ หรือคนที่คุยคุณคุยอยู่ คุณมีประเด็นกับเขาอยู่นะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ มองมาที่ไพ่ค่ะ ไพ่3ใบเนี้ย ใบไหนที่ดึงดูดคุณมากที่สุด เลือกใบนั้นนะคะ จะเสร็จแล้วก็คลิกที่ description ด้านล่างค่ะ เมื่อคลิกที่ description เสร็จปุ๊บ มันจะมี time stamp สำหรับแต่ละกองทำไว้ให้อยู่นะคะ ก็ไปเช็คกันได้นะคะ รายละเอียดต่างๆ อยู่ใน description ไปดูกันได้นะคะ หรือสามารถคลิกที่ตรงนี้ค่ะ ตรงพอร์ตวิดีโอหรือตรงเริ่มกอวิดีโอเนี่ย มันจะมีสารบัญเนื้อหาให้อยู่ตรงนี้นะคะ ไปเช็คกันเลย ไปคลิกกันได้เลยนะคะ ว่าคุณเลือกไพ่กองไหนไปดูกันกองนั้น มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า วันนี้โอ๊ตก็จะมีไพ่ทั้งหมด3สำรับนะ มีสำรับที่1 Rider Waite Smith สำรับที่2 Golden Love Tower สำรับที่3 Wish of My Tarot นะคะ หรือ Pagan Tarot นะ เป็นสำรับนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สำหรับคนที่1 คนที่เลือกไพ่สำรับที่1ก่อน เอาจะอ่านไพ่ประมาณ สำรับละ 7-8 นาทีนะ โดยประมาณ ไหนขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเริ่มที่ความรู้สึกของคุณกับเขาก่อน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ 6ไม้เท้า The Star The Hangman Judgment Majestic <coughs> สามเหรียญ Three of Swords Two of Swords การเข้าหาเขากับคุณเนี่ยโอ๊ตมองดูแล้วว่าสถานการณ์ความรักของคุณสองคนค่อนข้างที่จะ ดูตึงๆ ถ้าเป็นคนที่แอบชอบหรือ สนใจคนคนนี้แอบปลื้มเขาแต่ว่ายังไม่มีการเข้าหาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากหน่อยเหมือนว่า ตัวเขาก็ค่อนข้างจะมีคนมาติดพันมากมาย ตัวคุณก็รู้ตัวคุณเลยค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดอะไรกับเขาในทางที่แบบว่าไม่ค่อยคาดหวังกันแบบชัดเจนว่ายังไงก็ไม่ได้คบยังไงก็ต้องได้คบกับคนคนนี้ก็ได้แค่แอบมองไปก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตอนมันรู้สึกว่า <coughs> คนสองคนเนี่ย เขามีประเด็นกันนะเขามีประเด็นกันที่ว่าคือคนคนนี้เขาก็เคย แอบมองคุณหรือว่ามีการแบบว่าสนใจคุณอยู่นะค่ะแต่ว่าช่วงเวลานี้เหมือนว่าตัวเขาค่อนข้างจะมีคนนู้นคนนี้มาไทยของคุณกับเขาก็เลยแบบว่าห่างหายกันไปในเรื่องของความรักมันก็เลยไม่ค่อยจะชัดเจนอะไรในช่วงเวลานี้ สถานการณ์ออกมาประมาณนั้น ไพ่ยังบอกอีกว่าเหมือนตัวคุณน่าจะไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขาที่เขาแบบเริ่มมีคนคุยแล้วทำให้คุณเฟลทำให้คุณนอยอยู่บ่อยครั้งนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนเนี้ย มันก็ไม่ได้แบบว่าทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลยแต่ทำไมฉันยังรู้สึกว่าฉันยังชอบฉันยังแบบ move on ไปวงกลมของคนคนนี้อยู่นะคะ ขอดูหน่อยสิว่าถ้าเราคิดจะสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ความเป็นไปได้เราจะเข้าหาเขาแบบไหนคะ เราจะเข้าหาคนคนนี้แบบไหน เขาบอกว่าค่อยๆวางแผนค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอดทนนิดนึง มันอาจจะแบบว่าต้องมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันคุณจะต้องทำตัวคุณจะต้องไปแนะนำตัวให้เขารู้จักคุณบ้างไม่ใช่แบบว่าคุณอยู่เงียบๆนะคะสถานการณ์ไพ่บอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือ คนที่คุณไปแอบชอบเนี่ยคุณยังไม่เปิดเผยตัวตนว่าคุณไปแอบชอบเขาเขาต้องมีการแบบว่าเราต้องมีการ engage ต้องมีการแบบว่าทำให้เขาเห็นบ้างว่าเราชอบเขาไม่อย่างนั้นไม่ใช่คุณมานั่งเครียดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วคือทำอะไรทำอะไรก็มานั่งนอนนอยอยู่ฝ่ายเดียวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กลายเป็นคนคลั่งรักโดยไม่รู้ตัว เก้าดาบไอ้เก้าถ้วยมันบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ช่วงเวลาเนี้ยดูๆนะ The Chariot ขึ้นเหมือนเป็นรักทางแบบว่า รักที่มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงอ่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าเขาบอกว่ามันพัฒนาความรักความสัมพันธ์ยาวนาน นานมากกว่าจะได้แบบพัฒนากันจะต้องดูกันไปเยอะดูกันไปอีกนานเนี่ย Ace of Cups ขึ้นเนี่ยบอกว่ามันเป็นความรักที่ต้องมีอุปสรรคค่ะมันไม่ใช่ว่าความรักที่แบบว่าเฮ้ยสวยงามล้วนหรูเขาบอกว่าการเข้าหาเขาเนี่ยคุณจะต้องเอาตัวเองไปทำความรู้จักเขามากกว่านี้แล้วก็ คุณจะต้องมีการเปิดเผยความรู้สึกในใจให้เขารับรู้บ้างนะคะดูแล้วสถานการณ์อาจจะเป็น friend zone นะคะคุณไม่กล้าแบบว่าไป ชอบเขาหรือแบบชอบแอบชอบแหละแต่ไม่กล้าที่บอกเขาออกไปแบบตรงๆเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่กล้าที่จะบอกออกไปตรงๆ อ่ะ ขอดูหน่อยว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคนคนนี้ ชัดเจนนะคะว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะเคยสนใจคุณนะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยดูความเป็นไปได้มันค่อนข้างที่จะ นิ่งอะ นิ่งเงียบอะมันดูแบบว่าตัวเขาก็เคยสนใจคุณ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้สนใจคุณมากขนาดนั้น เพราะว่าเขาก็มีคนคุยเข้ามาเยอะเยอะมาก แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณน่ะเปิดเผยความรู้สึกในใจกับเขาไปจริงๆอ่ะมันก็มีโอกาสที่ทำให้เขากลับมาสนใจคุณอีกครั้งนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นของ The World The World นี่เป็นไพ่ที่เปิดทุกๆอย่างให้กับคุณเลย คือโอกาสหรืออะไรต่างๆนะคะ ไพ่ The World นะคะ คนที่คุณไปแอบชอบจะเป็นอยู่ชาวราศีกัน ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภชาวราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ตัวคุณอะอยู่ในวังวนแห่งการที่ เงียบนิ่ง คิดมากกระวนกระวายไปเอง The Death ขึ้นเนี่ย คุณอาจจะแบบว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นการที่กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะเหมือนมาเริ่มทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งหรือแบบมาเริ่มต้นที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันในรูปแบบที่เรียนรู้กันมากกว่าเดิมอะช่วงเวลานี้อะ ไพ่ขึ้นชัดเจนว่าช่วงเวลานี้ตัวเขาอะหรือตัวคุณอะ <coughs> เขาก็ค่อนข้างที่จะเขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่น่าสนใจนะ แต่ตัวคุณอะพยายามบ่ายเบี่ยงออกไปจากเขาเหลือเกิน เขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยคุณไปแล้วเขาก็มีคนคุยคนนู้นคนนี้เข้ามาเขาก็ไปคุยกับคนคนนู้นคนนี้นะคะ แต่ถ้าคุณเปิดความรู้สึกจริงๆให้เขาอะเขาพร้อมที่จะ open ให้กับคุณนะ มันจะมีการ keep your open mind เกิดขึ้นก็คือทำให้คนสองคนอะมีการเปิดใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้น มันเลยจะเกิด romantic feeling ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ ไหนโอ๊ตขอดูหน่อยสิบทสรุปความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นไงต่อคะ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อJustice Judgment ขึ้น The Lover ค่ะ ไพ่สวย The Lover คือเขาบอกว่าความเป็นไปได้ของคนสองคนมีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่คุณกับเขาอ่ะจะต้องมีการแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่านี้ มีการเปิด open กันมากกว่านี้ ตัวคุณตอนนี้ต้องกล้าที่จะเสี่ยงได้แล้วค่ะ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะเริ่มต้นได้แล้วค่ะ เดียวกันที่ว่าคุณไปแอบชอบแอบมองอยู่ในมุมของคุณ แล้วสุดท้ายคุณก็มันนอยกับตัวเองเนาะ สถานการณ์บอกว่าเขาบอกว่าเนี่ย Two of Cups ขึ้นอุ้ยไพ่สวยมากเลยอะ ไม่ได้อวยไพ่นะ คือมันขึ้นมาเนี่ย The Lover Two of Cups เป็นไพ่ของความรัก โอกาสใหม่ๆเข้ามา เขาขอให้คุณอย่ายึดติด ขอให้คุณกล้าที่จะเสี่ยง ขอให้คุณเริ่มได้แล้ว เพราะว่า Judgment นะครับ เทวดาพิพากษาให้คุณแล้ว ให้คุณมาเจอกัน ให้คุณได้แบบมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แต่ตัวคุณตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยง เขาบอกว่าให้ดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณพร้อมจะเสี่ยงเมื่อไหร่คุณก็พร้อมที่จะลุกค่ะ Wheel of Fortune นะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณจะกำหนดวงล้อแห่งโชคชะตาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้เองนะ เป็นไปได้อ้นมองดูแล้วว่าเนี่ยขึ้นชัดเจนว่าชาวราศีที่มีประเด็นคุณชาวราศีกัน ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภและชาวราศีสิงห์เนี่ยมีประเด็นกับคุณพอสมควรนะคะ ลองไปดูเอานะคะว่าคนคนนี้อยู่ในไทป์ของคุณหรือเปล่านะ อ่ะ ขอว่าดูๆแล้วคือไพ่บอกว่าสมหวังนะแต่คุณจะต้องทำด้วยถ้าคุณแบบว่าพึ่งดวงพึ่งไพ่มันไม่สามารถที่จะจับต้องได้ไพ่คือคำแนะนำให้กับคุณนะคะ tarot card คือไพ่แห่งคำแนะนำนะ ไปกันต่อสำหรับคนที่เลือก deck ที่2 Golden Tarot ขอดูคนที่เลือก deck ที่2หน่อยค่ะ deck ที่2จ้า deck ที่2จ้าขอดูไพ่พลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อย4ถ้วย สถานการณ์ความรักความรู้สึกตัวคุณคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณไปแอบชอบหรือแบบว่าสนใจเขาเนี่ย มันดูเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะหันมามองคุณหรือว่ามาชอบคุณเพราะว่าดูคุณคิดแบบนั้นน่ะคือคุณรู้สึกว่าคุณโทษคุณรู้สึกว่าคุณประเมินตัวเองต่ำไปอ่ะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่น่าสนใจนะคุณเป็นคนที่คุยด้วยแล้วมีความรู้สึกแบบว่าฮิลคนอื่นได้ดีอ่ะเป็นสายฮีลลิ่งที่รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบนะแต่ตัวคุณน่ะมักจะคิดพลังงานลบๆกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะคะไพ่บอกว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางไปเป็นได้หรอกที่ฉันกับเขาจะแบบมาคบกันได้หรือว่าอะไรที่แบบว่าทำให้เขากับฉันเนี่ยมาดึงดูดซึ่งกันและกันได้เพราะว่าฉันดูเป็นแบบคนไม่มีอะไรเลย <coughs> คุณคิดแบบนั้น คุณเลยเครียดคุณเลยเป็นก้าวดาบไงคะคุณเลยรู้สึกว่าคิดมากกับคนคนนี้ เพราะว่าตัวเขาก็มีคนมาให้เขาเลือกมากมาย และตัวคุณก็ไม่ได้ทำอะไรตัวคุณก็ได้แค่ส่องได้แค่มอง กับคนคนนี้สถานการณ์ดูแล้วว่าตัวคุณและตัวเขาค่อนข้างจะมีประเด็นชัดเจนระหว่างกันคือตัวคุณกับตัวเขาอ่ะเคย รู้จักกันแหละเป็นคนในวนเวียนแบบว่าในสังคมเดียวกับคุณหรือว่าเป็นคนรู้จักคุณเนี่ยแหละที่คุณไปแอบชอบเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ ไม่กล้าเข้าหาเขาคุณกลัวเขาคุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะมีคนคุยเยอะคุณเลยไม่กล้าที่จะเข้าหาและไม่กล้าที่จะเสี่ยงคนคนนี้ซึ่งดูแล้วคุณคิดมากคุณเครียดสี่ถ้วยคุณได้แบบว่านั่งนิ่งๆคุณไม่ทำอะไรเลยคุณก็ดูไปเฉยอัศวินถือเหรียญค่ะมัวแต่ส่องค่ะ แล้วก็ Six of Wands นะคะไพ่ใบนี้กลับมากับไพ่ Wheel of Fortune ดูแล้วเหมือนตัวคุณกับเขาอ่ะเหมือนตัวคุณอ่ะค่อนข้างจะไม่ได้คิดจะจีบจริงๆจังๆหรอกก็แค่แอบชอบแอบปลื้มแต่ไปไปมาๆมันกลายเป็นว่ารู้สึกไปแล้วรักไปแล้วทำให้คนสองคนแบบทำให้เขามีอิทธิพลกับคุณในช่วงเวลานี้อะค่ะ ขอดูหน่อยว่า ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ King of เหรียญ King ถือเหรียญ Queen ถือไม้เท้า โอ้ Two of Cups เขาเคยสนใจคุณนะ ไพ่ก่อนนี้ keyword เขาก็บอกว่าเขาเคยสนใจคุณ เขาเคยแบบว่าชอบคุณในจุดหนึ่ง หรือว่าเขาเคยแบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็เคยสนใจคุณช่วงหนึ่ง แต่ The Death ขึ้นมาบอกว่าตอนเวลานี้เขาได้ออกไปจากชีวิตคุณ เขาคือเขาแบบว่า เขาได้มุมออกไปแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณมันก็ดูเป็นอะไรที่ดี อาจจะให้เป็นแค่พี่น้องหรืออาจจะให้เป็นเพื่อนดีกว่าอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบว่าได้คบหาดูใจกัน เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะ แบบเขาเก่งเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่กล้าที่จะจีบคุณหรือว่าเข้าหาคุณในรูปแบบของชู้สาวหรือของแบบความรักแบบนั้น เพราะว่าเขากลัวเวลาเขาเสียคุณไปแล้วเขาจะมองหน้าคุณไม่ติด เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขามากนะคะ The Moon ขึ้นเนี่ยเขากังวลมากเลยนะ ถ้าเขาได้มีการ commitment กับคุณเนี่ยเขากังวลมากเลย เพราะว่าเขากลัวเสียคุณไปนะว่าวันหนึ่งเขาเกเรหรือเขาทำตัวไม่ดีใส่ เพราะว่าตัวเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็ชอบคุณนะเขาเคยชอบคุณนะเนี่ย Two of Cups ขึ้นเขาเคยชอบคุณแต่ว่า Six of Swords เขาพยายามบ่ายเบี่ยงตัวเขากับคุณออกไปจากกันนะคะ The Death ขึ้นมากับ King ถือถ้วยเนี่ยคือพยายามคุมความรักความสัมพันธ์ให้รูปแบบของพี่น้องเพื่อนไม่อยากให้ล้ำเส้นอะไรมากกว่านี้นะคะ The Moon เขาค่อนข้างจะกังวลนะถ้าเวลาเขาคอมเมนต์กับคุณกังวลมาก คือจะแบบเป็นคนที่แบบว่าบ่ายเบี่ยง จริงๆเขาคือพยายามเก็บกั้นความรู้สึกข้างในใจของเขาในเรื่องของอดีตของเขานะคะ อ่ะขอดูหน่อยสิ ว่า วิธีที่จะเข้าหาคนคนนี้คุณจะต้องเริ่มต้นยังไง เราจะเข้าหาคนคนนี้ยังไงดีคะ คิงถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ The Devil แปดไม้เท้า อัศวินถือถ้วยแล้วก็10ดาบ โอเค อีกใบหนึ่งสิ โห การเข้าหาเขากับคุณเนี่ย วิธีการเข้าหาคนคนนี้อาจจะเป็นวิธีที่ ตัวคุณอาจจะต้องเหนื่อย เพราะตัวคุณจะต้องพยายามมากกว่าเดิม ตัวเขาค่อนข้างที่จะพยายามเข้าหาเขาพยายามผลักตัวคุณออกไป เขาพยายามแบบปฏิเสธทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าจะให้แบบคบหาดูใจกันแบบเป็นแฟน เหมือนเขากลัวว่ามันต้องจบไม่สวย เพราะว่าตัวเขาก็ไม่ใช่คนที่ดี ไพ่บอกว่าช่วงเวลานี้อ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อย ถ้าจะเข้าหาคนคนนี้ คุณจะต้องไปรับรู้ ถ้าคุณยอมเจ็บได้นะ คุณจะต้องไปรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเขาในด้านที่ไม่ค่อยจะดี เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเพย์บอยหรือว่าเป็นแบบว่า sexy girl พวกนี้ เป็นแบบสายแบบแซบเก่งสายแบบเสือเสือจ๋าอะไรที่คุณแอบชอบเนี่ย มันดูแล้วเหมือนแบบความเป็นไปได้ แล้วก็อะไรหลายอย่างอ่ะ มันมีโอกาสนะที่จะได้คบหาดูใจกันแต่คุณจะต้องไปรับรู้เรื่องเก่าๆ คุณไม่ต้องไปรับรู้เรื่องที่มันไม่ดีสำหรับเขา ถ้าคุณทนตรงนี้ได้ มันก็สามารถผ่านไปได้ เขาบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆแบบว่าคุยกัน คนคนนี้เขาเป็นคนที่ระแวง คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาในรูปแบบที่ไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้น ถ้าจะคิดก็คือเรียนรู้กันไปก่อน คุณจะต้องทำความรู้จักหรือสนิทกับเขาให้ในระดับหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเขาถึงจะโอเคกับคุณ แต่ว่าก่อนถึงจะถึงจุดนั้น คุณจะต้องไปรับรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเขา ในทิศทางที่ทำให้ความรู้สึกของคุณมัน toxic เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะสู้มันได้ ถ้าคุณคิดว่าไหวคุณก็สู้ แต่ถ้าคุณไม่ไหวคุณพักผ่อนก่อนก็ได้ คุณไปปิดเทอมก่อนก็ได้นะคะ ปิดเทอมพักผ่อนไปทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วค่อย ฮิวตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้ก็ได้นะคะ แต่ไงความรักของคนสองคนนี้มันยังวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่แล้ว เพราะว่า ไพ่ Devil ยังไม่ทำให้คุณสองคนมันขาดกันหรอก ดาวหัวกลับเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของซาตานนะ ซาตานคือการลุ่มหลง มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของ Pentacle ถ้า Pentacle คือจิตวิญญาณ แต่นี่คือสัญลักษณ์ของซาตานขึ้นอย่างเนี้ย ความลุ่มหลงมันทำให้คนสองคนเป็นโซ่ตรวนติดกันระหว่างกันอยู่ ดูดิ เนี่ยมันทำให้คนสองคนเป็นโซ่ตรวนอยู่ มันเลยยังไม่ขาดกันแบบสมบูรณ์ โอ๊ยขอดูหน่อยสิ สถานการณ์ เอาคำบทสรุปมันจะเป็นไงต่อคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเค The Star Six of Pentacles หนึ่งถ้วย เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันมีโอกาสน้อยที่จะแบบให้คนสองคน commitment กันแต่ความคาดหวังมันสูง โอกาสมันมี Star มันมีหนึ่งถ้วยมันมี The Sun มันขึ้น แต่ไพ่เจ็ดดาบเขาบอกว่าคุณจะต้อง toxic และเจ็บปวด เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกมันไม่ไหวในตอนนี้ก็พักผ่อนไปก่อน เอาคำบอกว่ามันสามารถคบกันได้ มันสามารถมีโอกาสที่จะได้คบกัน แต่การที่จะถึงช่วงนั้น ตัวคุณอาจจะพอแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นกำลังใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าจะคิดจะ commitment กับคนคนนี้ตัวคุณจะต้องแลกอะไรหลายอย่าง และก็ต้องเจ็บปวดอะไรหลายอย่าง ถ้าคุณทนมันได้ มันก็จะมีโอกาสได้คบหาดูใจกันนะจ๊ะ ในตอนนี้ โอ๊ยขอดูคนต่อไป ก็น่าจะหมดเท่านี้สำหรับคนกองที่2ขอดู deck ที่3เลยค่ะ deck ที่3สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นไงบ้างคะกับพากัน tarot ไม่ได้ใช้สำรับนี้เลย นานมาก ไหนขอดูซิ สำหรับพากันอยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มีต่อเขาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวคุณ Nine of Pentacles ขึ้น The World ว่ะ โอ้โห คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไปแอบชอบแอบอะไรเขาเนี่ยในรูปแบบของการที่สื่อเจอจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือเปล่าจ๊ะหรืออะไรรู้สึกว่าคุณกลายเป็นแฟนคลับไปเขาไปแล้วอะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาคุณเคยเจอคนคนนี้นะแต่ว่าคุณไม่ได้เจอบ่อยหรอกคือเจอแป๊บๆแล้วเขาก็ผ่านไปสุดท้ายคุณก็ได้แค่ติดตามข่าวสารเขาเป็น FC คนหนึ่งในรูปแบบของสื่อโซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่นะคะ High Priestess นะคะอาจจะเป็นคน ที่เคยรู้จักกันหรือว่าคนใกล้ตัวกันและกันเข้ามาแบบชอบกันในช่วงเวลานี้Six of Wands ไอ้ Six of Swords ขึ้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดูแล้วเหมือนว่าตัวคุณคาดหวังกับคนคนนี้มากหรือ ตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบชอบคนคนนี้มากสถานการณ์ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญนะคะโนมตัวเนี้ยโนมของเด็กถือเหรียญเนี่ยเอามาบอกว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นการที่คุณก็ค่อนข้างจะแบบรูปแบบของแอบชอบเฉยๆแต่ก็ยังไม่คิดที่จะจริงจังเขาในตอนนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันยังเป็นไทป์ที่เป็นไปไม่ได้และค่อนข้างที่ จะจีบยากพอสมควรเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้าหาก็เข้าหายากเป็นคนลึกลับพอสมควรอยู่แล้วสักพักไปไปมามามันกลับเป็นว่าคนสองคนนี้ ตัวเขาอะคุณรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้าหายากตัวเขาก็เป็นคนที่แบบว่ามีโลกส่วนตัวสูงลึกลับอยู่ตลอดเวลาคุณเลือกที่จะแบบไม่เข้าหาดีกว่าก็คือส่องแบบนี้ไปดีกว่านะคะ อ่ะขอดูหน่อยสิ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ตัวเขาคิดยังไงกับคุณคะ เด็กถือถ้วย The Death สามดาบ เก้าถ้วย Seven of Swords Ace of Wands สถานการณ์ไพ่บอกว่าคนคนนี้ที่คุณไปจะเข้าหาเขาเนี่ย มันดูเป็นไปได้เหมือนว่าคุณสองคนเคยคบเคยคุยกันหรือเคยอะไรบางอย่างกันแล้วกันหรือทำความรู้จักกันนะแต่ว่าคุณสองคนมันไม่ได้สามารถไปต่อกันในเรื่องของความรักถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขาก็ชอบคุณนะเขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งแต่ว่าถ้าให้เขากลับมาสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เขาต้องคิดมากคิดหนักพอสมควรนะคะเซเว่นแปดไม้เท้ามาบอกว่าเขาจะมีการพูดคุยกับคุณอยู่บ่อยครั้งหรือว่ามันจะมีการ reply พูดคุยกันบ่อยครั้ง แต่เจ็ดดาบเนี่ยออกมาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะ commitment กับคุณเพราะว่าเขารู้สึกว่า ความมั่นคงในตัวคุณในเรื่องของความรักมันไม่ค่อยจะมี อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคิดว่าคุณจะเจ้าชู้หรือว่ามีคนคุยเยอะก็เป็นไปได้นะคะสามดาบมาอีกคือเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณเขากลัวว่าคุณจะทำให้เขาเจ็บหรืออะไรหลายอย่างคือเขาเป็นคนที่กลัวความรักเอาง่ายคือเขากลัวทุกคนที่เข้ามาหาเขาอะเพราะเขาคนนี้เขาเคยมีปมปัญหาเรื่องของความรักเดทขึ้น3ดาบขึ้น7ดาบขึ้นเขากลัวความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาในรูปแบบของการที่ไม่ได้จริงจังเขาเป็นคนที่กลัวเขาไม่ชอบแบบเล่นกับความถูกเล่นกับความรู้สึกเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เขาเป็นคนแบบนั้น อ่ะโอ๊ยขอดูหน่อยสิ วิธีที่จะเข้าหาคนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ วิธีที่จะเข้าหาคนคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อัศวินถือถ้วย แล้วก็2เหรียญ เด็กถือดาบ อัศวินถือดาบ ห้าไม้เท้าค่ะ Judgment ค่ะ10ดาบ สี่เหรียญ The Chariot การเข้าหาเขาอาจจะเป็นรูปแบบของการที่พูดคุยกับเขาแล้วทำให้เขารู้สึกปลอดภัย คุณจะต้องคุยกับเขายังไงก็ได้ให้รู้สึกปลอดภัยให้รู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันสบายใจ เพราะ10ดาบขึ้นมันเป็นสิ่งที่เขาระแวงในตัวคุณ Judgment โอกาสที่จะคุยกับเขาได้เนี่ยมีจากการ reply story บ่อยๆแล้วก็ทำความรู้จักกับเขาให้มากกว่าเดิม Chariot นะคะอาจจะแบบพบเจอกันอยู่บ่อยครั้งแต่ตัวคุณกับตัวเขาจะต้องมีการที่แบบว่า พบคุยกันในสื่อโซเชียลมีเดียบ่อยๆทักหาคุยเขาบ่อยๆแล้วคุณจะต้องแสดงความจริงใจให้เขารับรู้นะคะว่าสี่เหรียญเนี่ยขึ้นมาในรูปแบบของการที่ให้คุณใจเย็นๆแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป เด็กถือถ้วยพยายามทำให้เขารู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัย2เหรียญมาลงในตำแหน่งของ5ไม้เท้าเนี่ยให้ระวังเรื่องของคำพูดแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเข้าหาเขาเป็นจังหวะที่ค่อยๆแบบสานสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องลุกแรงหรือรีบร้อนในการที่แบบพัฒนาความรักความสัมพันธ์ คนนี้เขาเป็นคนที่ขี้ระแวงแล้วก็เป็นคนที่กลัวความรักเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ ขอดูหน่อย บทสรุปของคนคนนี้จะได้คบหาดูใจกันไหมคะบทสรุปของคู่นี้จะเป็นยังไงต่อเอ่ย W The Devil โอเค Ten of Wands เด็กถือดาบเด็กถือไม้เท้าหนึ่งดาบ คิงถือเหรียญTemperance 7เหรียญเขาบอกว่ามันมีโอกาสได้คบหาดูใจกันนะมันอยู่ที่คุณนะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งของไพ่ The Devil แล้วก็มาในตำแหน่งของ10ดาบเขาบอกว่าคุณจะต้องใจเย็นๆและคุณจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไพ่บอกว่า Temperance เนี่ยมันมีการดูแลศึกษาดูใจกันนั่นแหละแต่ว่าตัวคุณจะต้องใจเย็นๆและค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณรีบร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันอาจจะจบไม่สวย The Wheel of Fortune เลยออกมาบอกว่าคุณจะต้องค่อยๆหมุนจังหวะเวลาของโชคชะตาของคุณดีๆการออกแบบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและวางแผนดีๆอย่าเพิ่งรีบร้อนถ้าคุณรีบร้อนคุณอยากจะสานสัมพันธ์ของมิตรกับคนคนนี้ มันถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ แต่มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกับเขา มันจบกันในช่วงหนึ่งแล้วก็หายกันไปอีกช่วงหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนนี้ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนขี้ระแวง คุณจะต้องทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศความรักมันไม่ตึงเครียด หรือว่าให้มันเกิด romantic feeling ให้ได้อะค่ะ แล้วก็ให้เขารู้สึกว่า open mind ให้คุณอะเปิดใจให้คุณให้มากขึ้น ต้องให้เขายอมรับในตัวคุณก่อนนะคะ มันถึงจะได้คบหาดูใจกันในระยะยาวได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ อ่ะขอเก็บไพ่ก่อน ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ